ถ้าใครยังไม่รู้นะคะในทุกๆสัปดาห์แม่มดเนี่ยจะมีการ แข่งขันนะคะให้ เด็กๆใน Discord แม่มดเนี่ยส่ง meme เข้ามา ไม่ว่าจะเป็น meme ที่คุณชื่นชอบหรือเป็น meme ที่ทุกคนคิดว่าแม่มดน่าจะชอบนะคะส่งเข้ามาใน Discord ที่มีชื่อว่า แฮชแท็ก meme และในทุกๆเกือบทุกสัปดาห์นะคะจะมีการแข่งกัน อ่า when you fail the captcha two times captcha นี่คืออะไร อ๋อ อ๋อ รู้แล้ว รู้แล้ว ทุกคน <coughs> ทุกคน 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 เวลาทุกคนเข้าเว็บอ่ะ มันเคยมีไหมที่เว็บถามเราว่า เอ้ย มึงเป็นหุ่นยนต์หรือเปล่า เจ็ดเกละ ไอ้ที่เราเข้าเว็บแล้วมันจะถามว่า เอ้ย มึงเป็นหุ่นยนต์หรือเปล่า แล้วมันจะมีตัวหนังสืออ่ะ มีตัวหนังสือขึ้นมาว่า ให้เราพิมพ์ตามอ่ะ แล้วเราด้วยความที่เราตา เราเอาเราอาจจะแบบพิมพ์ผิด หรือว่าเราอาจจะไม่รู้ว่าไอ้นี่มันตัวเล็กหรือตัวใหญ่ แล้วเราก็เลยพิมพ์ไป แล้วมัน fail แล้วพอ fail ครั้งที่สองอ่ะ เราเรารู้สึกว่าอ่ะกูเป็นหุ่นยนต์เหรอ เก็ตละเก็ตละอ่ะ ฉันเข้าใจแล้วพี่ชาย I am a Terminator moment อ้อ โอ้ my god มันเป็นอย่างนี้นี่เอง โอ้เออยิงธนูปักที่ไหล่ แต่เกะแทบจะแก้ผ้าแล้วโดนไม่เป็นไรนะคะ อันนี้จริง แบบเวลาเราสร้างตัวละครในเกมแบบแฟนตาซีอะไรอย่างเงี้ย แล้วตัวละครในเกมแฟนตาซีอ่ะ มันชอบซี <laughs> ชุดมันซีมาก see-through เลยอ่ะ เอาจริงๆแม่มดชอบนะ แต่ด้วยความที่แม่มดก็เคยใส่ชุดคอสเพลย์มาก่อน แม่มดก็เลยรู้ว่า ชุดแบบนั้นไม่สามารถที่จะไปสนามรบได้นะคะ มีแต่ใน fantasy world เท่านั้นแหละ มันไปไม่ได้จริงๆ ขนาดเรา มนุษย์ปกติอะแต่งตัว casual แต่ว่าพะรุงพะรังหน่อยอะก็บู๊ไม่ได้แล้วจริง เอาจริงๆ ตอนแรกแม่มดคิดว่าไอ้ภาพชายแอฟริกันน้ำหนักเกินคนนี้เตะจระเข้เป็นภาพจริงด้วยซ้ำแบบมันดูเป็นฟิล์มแบบ ดูภาพกล้องแบบกล้องดิจิตอลยุคสองพันอะแบบ ชายชาวฟลอริดาผิวสีคนหนึ่งเดินเข้าไปในแอ่งน้ำนะคะแล้วก็เตะ alligator อันเหมือนไอ้นี่จริงด้วยแม่มดกากัดปะเขาชื่อกากัดหรือเปล่า กากัดแต่กับอะไรนะรีเนกตันใช่ไหม เตะหน้าเลยเอาจริงๆมันไม่ได้เตะหน้านะทุกคนถ้าแม่มดคิด มันเอาพุงชน skill ไหนของแม่งไม่รู้ปับ แล้วเถียงแล้ว นะแล้วเอาถังเบียร์ปาใส่หน้าแม่งอีกทีหนึ่ง ต้องอยู่บนด้วยนะ ไว้บนก็ป่าน่ารำคาญจะจัด มาแข่ง <laughs> มาแข่งจ้องตากัน คุณแพ้ เอ้าอ๋อที่แม่มดขำคือแม่มดแพ้แล้วนะโอ้ฉัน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 แพ้แล้วเหรอเนี่ยอ๋อไม่ อ้า มันห้ามตัวเองไม่ได้ ที่จะ ไม่ให้มอง เออเออ มันห้ามตัวเองไม่ได้จริงๆนะเอาจริงๆแม่มดมองไอ้แข่งจ้องตากันแล้วแม่มดเลื่อนลงมาเลยทันทีอ่ะเออแต่ว่าตัวหนังสือมันก็ใหญ่เกิน หมายถึงไอ้เนี้ยใหญ่เกิน ต้องเล็กกว่านี้เอาให้เล็กเท่าหัวนมพี่เขาอะ อยู่ดีๆก็อกหักงงอ้าวทำไม ก็อกหัก แล้วใคร อกหัก ก็อกหัก ฮะ แล้วก๊อกเกี่ยวอะไรอะ มาอธิบายดิก๊อก ก๊อกหัก ก๊อก <laughs> แม่มด โอเคโอเคจูนสมองก่อน อ๋อ อ๋อก๊อกหัก ไอ้ชิ ก๊อกหัก นอกจากมันจะทดสอบ ระดับ ความ เสพสื่อวันละแปดนาทีของเรา มันยังทดสอบภาษาไทยเราอีกด้วยนะคะ ดาร์กสมใจแม่มด อะไรวะเนี่ยโอ้ ขอทำใจก่อนนะ Oh sorry that's my fault Jesus Christ did your mom โอ้ ฟูด <laughs> โอ้ ขามจริง อ้อมาก่อน ซดน้ำเต็มสิบเลย ยีราฟบางทีนายก็ด่าเกินนะจริง ภาพเมื่อกี้แบบ very good ไม่กูด นายไม่เห็น คำพูดที่มัน ช้อยที่สองเหรอโอ้ โอ้บาปกรรมคุณภาพระดับเกย์และลิขสิทธิ์ คือมันก็แล้วแต่ความชอบเลยค่ะใช่มันก็แล้วแต่ความชอบอะเราอาจจะชอบ meme แบบนี้แต่แม่มดอาจจะมี taste การเสพ meme กับ shitpost กับ no context picture ต่างกับเราก็ ทำใจได้ไม่มันไม่มีปัญหาหรอกเออไม่ต้องไปซีเรียสกดดันตัวเองจะหามีมันมันขนาดนั้น บางทีกดดันตัวเองอาจจะได้ <laughs> อาจจะได้แบบนี้มาก็ได้นะจริง อย่านะโอ้ my god แต่ละคน <laughs> น่ารัก น้อง It's time to me to revenge. You are bastard human. So you have chosen death. แกเลือกที่จะตายสินะ
In Japanese. 暑い、寒い、
อ่า
甘い、苦
ร้อนจังเลยนะ
い、寒い、
อุ้ยหนาวมากเลยค่ะสาบุย
甘い、
เอาใบหวานมากเลย
苦
เนี่ย ขม <laughs> หน้าพี่แกแบบช็อกเวอร์ อ่ะจริงๆนะมันก็ไม่ใช่มีประเทศประเภทประเทศเดียวที่มีคำว่า N word เข้าใจไหม ประเทศแถบเอเชียเราเนี่ย N word อย่างเยอะแบบว่าคำที่เสียงเหมือน N word อะอย่างเช่นเกาหลีก็มี N word ญี่ปุ่นก็มี N word แต่บ้านเราไม่มีนะ บ้านเราไม่มีคำนั้นใช่ไหม ใช่ไหม ใช่ไหม ใช่ใช่ไหม ไอไอไอเกาหลีที่เป็นเพลงแล้วไอ IShowSpeed reaction วะ แล้วเขาบอก N word อ่ะ นี่มึงพูดว่า N word นะเมื่อกี้ใช่ปะ โคตรห่า แม่มดแบบ แม่มดว่ามันหามากเลยอะแล้วหน้า IShowSpeed อะทุกคนจำได้ใช่ไหม หน้าจะแบบ over acting เวอร์เวอร์อะ <laughs> ตอนแรกๆตอนแรกๆตกใจตอนแรกก็ไม่ชอบ หลังๆร้องตาม ติดเลย ติด บี ที เอส เลย กลายเป็นติ่ง บี ที เอส เลยทันทีนะ IShowSpeed นะ โอ้เรียกพ่อสิลูก ไอ้ โอ้ก็เหมือนกันนะลูก <laughs> กูหา น่ารักน่ารักจริงๆลูกกู ลูกพ่อ มึงนี่มันเหมือนพ่อมึงจริง โอ้โหไอ้บาปกรรม คุณย่าจุดซิปเลย บรรจุเรียบร้อยคลิกขวา คลิกขวาเลย คลิกขวาซิปย่าเลยโอ้บากก้าไอไอ้บาปกรรม โอ้ยคนเดี๋ยวนี้มันบาปเนอะบาปกรรมจริงๆ
Talk to you. I know religion's imp- important and all, but I think you might be taking it.
<laughs> ลูกกูจะไปครูเสด <laughs> เอ้ยลูกเราแม่อยากจะคุยกับหนูหน่อยแม่รู้ว่าศาสนาน่ะมันสำคัญกับหนูบ้างนะแต่ว่าอืม ลูกกูจะไปครูเสด <laughs> พร้อมไปครูเสด ศักดิ์สิทธิ์เหลือเกิน ลูก ลูกแต่งตัวเป็นทหารยุคครูเสเดอร์ด้วยตอนแรกตอนแรกแม่มดคิดว่า มันเป็น meme Dark Souls ไง แบบเอ้ยมันใช่ meme Dark Souls หรือเปล่าไม่ใช่ ลูกกูจะไปครูเสด ชอบชอบวิธีการขับผ่านนะสไตล์ตระกูลโจสตาร์ อันนี้น่าจะเล็บ โอ้ไม่น่าเล็บมาจากไหนหรอกแม่บดดูหนังฮอลลีวูดเยอะ อ๋อ ไอ โอ้ โอ้ย จิบน้ำก่อน <coughs> โอ้ย โอ้ แย่จริงๆเป็นคนยังไงนะฮะเก้าทับสิบเอ็ดเต็มสิบ หยุดดิ มันตลกมากอะฮะฮะ <coughs> มีมีผู้เสียเนี่ยมันตลกมากใช่ไหม <laughs> ใครเอามาอะไรอย่าให้รู้นะใช่ มีมีคน มันสนุกมากใช่ไหมฮะเราอะฮะ เล่นมีมีตกนรก ลิงนะคะวิธีการทำความสะอาดจาก อ่ำวิกิฮาว ลูกกูกินอะไรเยอะขนาดนั้นอะ ถาม โอ้ลงกูลงมาเจอนายลิเวนอีกโอ้ย เออเล่นขึ้นข้างบนแล้วกัน ลิง top form มาเราอะเออรู้แล้วทำไมคนถึงโหวตให้ลิงเยอะ <laughs> ไม่ top form จริง <laughs> จารุดมั่นใจได้เลยว่า มันต้องเป็นโฆษณาถุงยางอนามัยอย่างแน่นอน ความรุนแรงเต็มสิบ เราต้องต่อต้าน ความรุนแรงกับเด็กอะมันไม่ใช่เรื่องสนุกเข้าใจไหมเรามีลูกเราก็ต้องรักลูกจะทำอย่างนี้กับลูกไม่ได้เข้าใจไหม กินข้าวโอ้โหปล่อยให้กินเลอะขนาดนั้นมันแย่แล้วจะเอาดองลงถังขยะอีกทางที่ดีที่สุด ในการที่จะดูแลนะคะคือใส่ถุงยางขอบคุณค่ะ ลดค่าใช้จ่ายเอ้ยมีลูกคนหนึ่งอะมันใช้เงินเยอะมากนะ มีลูกคนหนึ่งนี่มันแบบ จากคนรวยกลายเป็นคนจนได้เลยนะ แล้วไม่รู้ว่าที่เกิดมามันจะเป็นดีหรือว่าดื้อเข้าใจไหมเราไม่รู้ว่ามันจะเกิดมาเป็นภัยสังคมหรือเปล่า มันอาจจะเกิดมาเป็น เปโดตัวจริงสองก็ได้อะไรเงี้ยเราไม่มีทางรู้เลยว่ามันจะเกิดมาเป็นแบบไหนอะต่อให้เราเลี้ยงดีให้ตายอะเป็นพ่อแม่ประเสริฐฟ้ามาจุติ ขนาดไหนอะใส่ถุงยางให้เราหรือให้ หยุด โอ้ คุณความลับ ฉันจะฟ้องเมียคุณ <laughs> ฟ้องเมียคุณเต็มสิบเลย I did not see it coming ฉันไม่เห็นเลยว่ามันจะมานะ ต่อยกันอย่างนี้เลยเหรอ
Oh my god.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ่ะอ้าวอ้าวโห ลิงวันนี้รู้ไหมว่าลิงอ่ะ คนแก่ลิง ลิง โศกนาฏกรรมลิง อืมลิงอ่ะ ลิง ครบแล้วนะลิงวันเนี้ย ลิงครบทุกอย่างเลยนะ ความรุนแรงอ่ะ แม่มดจะไม่ใช่วีเสียงเสียงแล้วอ่ะ แม่มดจะเป็นวี criminal <laughs> ลิงคือเดินลงนรกไปแล้วแบบ hello welcome have room <laughs> บางครั้งความรุนแรงก็สร้างรอยยิ้มอยู่ดี คุณซันเป็นสายขยี้เหรอ แค่นี้ไม่พออีกเหรอ Backstreet Boy เด็กวังหลังเหรอ มันเป็นวงปะนักร้องยุคเก้าสิบเหรอ อ๋อ อันนี้ไม่ get อ่ะ อันนี้อันนี้บอกที เด็กวังหลัง <laughs> ก็ Backstreet Boy ไง Backstreet ถนนหลัง ก็วังหลังอะ เด็กวังหลัง อ๋อ Tell me why nothing <laughs> อ๋อ อ๋อ มีเพลงเหรอ มีเพลงเหรอ Tell me why อ๋ออ๋ออ๋อ You are my fire เต็มสิบเลย อ่ะต่อ โอ้ แม่มดไม่มียังรู้สึกเจ็บแทนเลยอะอ๋อ คือ ไอจุดนั้นของแมนแมนอะมันบอบบางมากเลยนะ มัน มันบอบบางมากๆโอ้ my god ตายพอดีนะคะ โอ้